นี่เราอยู่กับพี่มนนะพี่มนพี่มนมาจากไหนครับพี่มน
ครับสวัสดีค่ะนะคะวันนี้พี่มนต์นะคะเดินทางมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ
ชุมพร
แล้วก็มาที่โรงแรมริเวอร์เนี่ยนะคะก็คือมาต่อใบอนุญาตครั้งที่สองนะคะก็มีความตั้งใจ
ครับแถวแถวชุมพรไม่มีเหรอครับพี่
ที่ชุมพรเห็นท่านวิทยากรบอกว่าสัปดาห์หน้าแต่ว่ามันกลัวว่ามันไม่ทันการหรือว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยได้ลงทะเบียนนะคะสมัครต่อใบอนุญาตครั้งที่สองนะคะผ่านออนไลน์
ลงไว้หลายวันไหมครับเนี่ย
ตรงนี้ ลงไว้เมื่อตอนปลายเดือนที่แล้วค่าสมัครอบรมต่อใบอนุญาตเนี่ยนะคะก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทผ่านบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ตรงนี้
ของพี่มนเนี่ยมาคนเดียว
วันนี้เดินทางมาคนเดียวค่ะ
กี่กิโลครับเนี่ย
ก็สี่ร้อยกว่ากิโลตรงนี้
อ๋อ อ่ามีคำแนะนำยังไงครับกับคนที่รออบรมแล้วรอใกล้บ้านกับไกล
นะคะพี่มนต์ต้องขอบอกเลยนะคะว่าการที่เรามีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำธุรกิจกับบริษัทศรีกรุงนะคะโดยเฉพาะกับทีมเรือจ้างนะคะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณช้าไม่ได้เลยเพราะหัวเรือเราไปไกลมากแล้วนะคะซึ่งเราอยู่ท้ายๆเนี่ยนะคะพี่มนต์ก็อยากจะแนะนำว่าตรงไหนที่มีเปิดและเร็วที่สุดให้เรารีบเข้ามาอบรมนะคะสัมมนาการที่เราเอาตัวเราเข้ามาใกล้กับผู้ประสบความสำเร็จแล้วก็มาเจอกลุ่มพี่ๆเขานะคะที่มาอบรมต่อใบอนุญาตด้วยกันเนี่ยนะคะหนึ่งแหละเราได้ทั้งประสบการณ์นะคะแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยได้สัมผัสกับท่านวิทยากรด้วยใครที่มีการอบรมแล้วก็รีบมา
อืม ช่วงนี้ของพี่มนนี้มีการเน้นไปทางสร้างทีมหรือว่าขายครับพี่
อ๋อช่วงนี้นะคะคือก่อนที่จะเข้ามาสู่สร้างทีมน่ะนะคะเมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้เรียนรู้เรื่องของแผนการตลาดนะคะพี่มนต์ก็จะเน้นในเรื่องของการขายแล้วก็แนะนำด้วยบ้างแต่ตอนนี้นะคะตั้งแต่ที่เข้าใจในเรื่องของระบบแผนการตลาดแล้วนะคะพี่มนต์ก็จะเน้นในเรื่องของการแนะนำทีม นะคะการสร้างทีมเข้ามาเจอคนที่ไหนนะคะก็จะชวนอย่างเดียวจะคุยเรื่องของประกัน พี เอ สองร้อย บาทคำถามแรกที่พี่มนต์ชอบเปิดนะคะแล้วก็ถามน้องๆนะคะเวลานั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยจะถามว่าตอนนี้มีประกันอุบัติเหตุหรือยัง รู้จักบริษัทศรีกรุงไหมเขาว่าเฮ้ยพี่มันคืออะไรแล้วก็ปิดสมัครได้อย่างง่ายดาย
ไม่ยากนะพี่เนาะ
ก็ตามใช่ค่ะไม่ยากนะคะเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมก็เข้าห้องเรียนนะคะเหมือนที่ผู้แนะนำมาบอกเฮียครูแนะนำว่ายี่สิบเอ็ดวันก็ฟังยี่สิบเอ็ดวันจริงนะฟังจนโทรศัพท์พังไปเครื่องหนึ่งนะคะแล้วฟังจนแบบเคยไหม ฟังจนอ้วกอ่ะ <laughs> เคยไหม
อืม
จนแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่าต้องปิดต้องพัก
อืม
พักหูพักสายตาอะไรเนี่ยในระหว่างฟังแล้วก็เรียนรู้เนี่ยพี่มนต์ก็ลงมือทำด้วยถามว่ามันสายไปไหมสำหรับเรานะคะเพราะเปิดโค้ดมาแล้วตั้งสองปีแต่ในระหว่างสองปีเนี่ยนะคะเราก็ไม่เคยทิ้งห่างจากศรีกรุงเลยนะคะเราก็ยังติดตามเสมอนะคะติดตามจากที่ว่าผู้นำเรานะมีรายได้ไม่กี่หมื่นเองนะ
อืม
ปัจจุบันนี้เฮียคุณมีรายได้ต้องสองแสน นะคะเราโอ้เราจะใช้แบบไหนดีเราต้องใช้จรวดแล้วมั้งวิ่งถึงผู้นำแล้วค่ะตรงนี้พี่มนต์ก็เลยต้องเน้นสร้างทีมเพราะคิดว่ารายได้เนี่ยมันมาจากคน คนคือทรัพย์สินนะคะที่เราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเลย
ครับ
เอาแค่ความจริงใจไปแลกอะเนี่ยค่ะคือเหตุผลที่ว่าเฮ้ยทำไมต้องมาทำที่ศรีกรุง
โอเค ก็เป็นอีกอีกอีกช่องทางในการทำธุรกิจเนาะเพราะพี่มนต์ก็เป็นธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเนาะเราก็ทำอย่างอื่นอยู่แล้วก็สีกรุงเอาไปเติมได้ไม่ได้เป็นคู่แข่งเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ได้เป็นคู่คู่แข่งเลยนะคะใช่ค่ะ
อ่ามันมันสามารถทำคู่กันได้ ก็วันนี้ให้พี่มนต์ฝากถึงคนใหม่นะครับที่เข้ามานะครับควรเริ่มต้นจากอะไรก่อนครับสั้นๆครับ
ค่ะนะคะพี่มนต์ก็อยากจะฝากนะคะว่าสำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะเพราะการที่เราต้องการมีรายได้เสริมตรงนี้พี่มนต์อยากให้น้องๆนะคะเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการทำธุรกิจศรีกรุง นะคะแล้วก็เพราะศรีกรุงเนี่ยมันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยจริงๆจากซีโร่นะคะคือเลขศูนย์นะคะให้น้องเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ในห้องเรียนเรียนแบบ ว่างเปล่าเหมือนแก้วว่างเปล่าเลยนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเรียนรู้นะคะไปตามผู้นำแล้วก็ลงมือทำเพราะเชื่อนะคะว่าน้องๆนะคะที่เข้าสู่ธุรกิจศรีกรุงเนี่ยต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์มาแล้วนะที่เหลือเนี่ยนะคะเราเรียนรู้จากประสบการณ์ผู้นำ นะคะคือว่าเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะเจอปัญหาให้แก้ไขปัญหาแล้วก็บอกปัญหาแนะนำปัญหาปรึกษาปัญหากับผู้นำนะคะไม่มีผู้นำคนไหนนะคะที่เขาต้องการให้เราล้มเหลวมีแต่เขาอยากให้เราประสบความสำเร็จนะคะมันอยู่ที่ตัวน้องเองนะคะว่าวันนี้ต้องการประสบความสำเร็จหรือว่าอยู่ที่เดิมอยู่แค่นี้เองนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่หมุนก็เชิญน้องๆเข้ามาสู่ธุรกิจศรีกรุงนะคะ
อืม
ในทีมเรือจ้างนะคะ อย่างน้อยวันนี้เราจะไม่ปล่อยมือใครไว้อยู่ข้างหลังอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่มนต์